เปลี่ยนเป็นฟอนต์แทน
สมัยก่อนไง
ฟอนต์12
เอามา
เปล่าไม่ผิด
ไลฟ์สี่
แต่มันก็ไม่มีขี้เลย โอ้โห อ่ะเริ่มหลังอะ ยอมไหม
1 2 3 4
เออยอมหลังอะ
อาจจะพอได้ครึ่งก็ได้
เฮียอะไรยอมครึ่งวะ
ก็
ลูกเต๋าหักครึ่งเหรอโอ้โหกลายเป็นเลยครึ่งแต้มตายแล้ว
เปลี่ยนสาม
อะไร
ปกติจะลง ตามเอี่ยวอะ
เดี๋ยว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 
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเขย่าให้มันขึ้นมาเป็นทรงได้ไหม กึกเนี่ยโอ้โห
แล้วก็แตกไปลูกหนึ่ง
เป็นจั่ว
เซียนลูกเต๋าอ่ะกึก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 เออเปิดออกมาที่โอ้โหเรียนสวยเลย
เลย เสือบ้านหนึ่งกูไม่ลืมแล้วกู ไอ้เชี่ยมันกูลืมของจริงนะถ้าไอ้หนึ่งไม่บอกเนี่ยถ้าไอ้หนึ่งไม่บอกนี่กูก็เอาเชี่ยกูพลาดอะไรวะ
จะไม่เตือนนะครับ
เอาหน้าตาเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้หรอกโล่อะ
ไม่ได้ใช้หรอก
<laughs> ตาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้หรอกโล่อะ
ผ่านแล้ว
ผ่านละ
และเป็น กาวิเดีย
จะวิเดียมาไงวะ มึงจะ Meteor Shower เหรอ
เปิดโลก
โรคไหนโรคไหน
โลกที่ไม่มีเธอ
โรคระบาด
ดีแบบ
แกยังใส่เจอนั่นอีกเหรอ ไอ้โรคมืดนั้นน่ะ คิดว่าใส่พีจีแล้วนะไม่น่าจะมีโรคมืดนะ
เอาไว้เอาเงามาตีต้นเกม
ผมก็ติดมา2ใบ
ช่วยนะ
แกใส่โรคกี่ใบกันแน่
ผมใส่โลกไป8ใบ
8 ใบแกใส่พลังเท้าเท่าไหร่
ไอติม4
เอาละจั่วแค่2เหรอ
ใช่จั่ว2แล้วก็มืด2
อันนี้ไร้ค่าจริงเลยเลยให้โรคจั่วนี่
16
ไม่มันอยู่
ได้เลย
แวน
สามัญนะเว้ยบอกก่อน
ปล่อยนะ
ได้เลย
โลกขาวอยู่สามอัน
โรคขาวอยู่สามัญไม่ใช่ไอ้โรคจันไอ้หมาป่า
เนี่ย
ได้พี่
หมาป่าเดียวได้
ปกติคนต้องใส่อยู่แล้ว
หยิบ
แห่ว่ะแห่
10,000
นี่ปกติ
ต้องแห่ต้องแห่
เอาไปก่อน รอพลังจั่ว
เริ่มก่อนก็ต้องแห่
ไอพวกไดโม
ถ้าได้เข้าก็เข้า
ไม่มีผ่าน
เจอขี้มาหน้ามืดเลย
อุ๊ย
ไม่เจอขี้ก็พี่จะเจอฟอนเนี่ยหน้ามืดเลย
ควายธนู
แต่มันมีเยอะ
อ่ะไปไหน
เอาขยะ
ซาดูอาร์มี่โทเค็น
เอามาเรียกพวก
แค่นี้ ไอ้บอกไว้ตัว5,000ด้วย
ตีใครอ่ะ
ตีแวน
แวน
ตีสกิล
28 ไม่ใช่23ใช่ไหม
ได้เลย
ฮิว ไม่ได้
ยังไม่ได้พลัง
ตกลงเอามาแค่นี้นะเอามาตีแล้วก็เอาไปเป็นบาสคืน
นั่นแหละ
โอ้แค่นั้นเลยชีวิต
เริ่มเจ็บ
มีประโยชน์ไหมเนี่ย
มีประโยชน์แค่ตี 15,000 แล้วก็ไป
ไล่
เราเซกะ
ไล่
สกะ
จวด ชา ชุบ
เป็นอย่างนั้นพี่ว่าจั่วดีกว่า
งาย
ก็เดี๋ยวต้องลงดีไทแถวหน้า
ก็หมายถึงว่าถ้าเป็นจั่วเราจะได้จั่วไงแต่เราก็ไม่ต้องลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
10,000
ทำไม
เฮ้ยโอเวอร์อยู่ตรงนี้
15,000 5 บาท
15,000ขอ5 บาท
อืม
เออ
เอาหอกฟันหน้าแม่ง
ปล่อย
48
อีกทีไหม
ไม่มีคี
ทีเดียว
ทีเดียว
ปล่อย
เอาไม่ได้เผาเหรอ
พลังข้างไม่ได้ถอด
นึกว่าเผาไว้แล้ว
30
30
เบาๆ25
ดาเมจมาตัดกันก่อน
แกเขาเคยนะแกเล่นเทเกียกับบาซาก้าแล้วแกแพ้
ไม่
อืม
ผ่าน
ผม
อ๋อเคยเล่นไหมเทเกียบาซาก้า
อย่าง
ยังนะ ปกติเทเกียไม่น่าแพ้
เทเกียร์
มันจะแพ้ไปอยู่แล้วไม่ใช่
ออฟฟิศ
ถ้าโดนยื้อ ไอ้นั่นน่ะ
โอ้บาซาก้าจะยื้อได้ขนาดนั้นเชียว
นั่นแหละดิ ต้องทำใจ
มันต้องเทเกียที่ไม่ได้
มัน
persona ride อ่ะโอเคมันยื้อได้แน่นอนดีพีดีเทเกียยืนไม่อยู่ด้วยตาย
เอาอะไรประกาศอ่ะ
ไม่มันไม่ได้จั่ว จั่วสองอ่ะ
ก็บอกว่าจะเอาอะไรประกาศเทเกียร์จะเอาอะไรประกาศบัฟ
ว่า มือกี่ใบแล้วตอนนี้
จงตื่น
ออฟฟิศแมส
ให้มันลงก่อนแล้วมันเราค่อยคิด
จวนหนึ่ง
เอ้าไม่ติไม่มี
นี่ไง
ไปจากมือ
อ้าวไม้ติมา
เดี๋ยวไม้ตีมนี่เราแล้วมาไง
จากมือ
แล้วไอ้โลกวัจันทร์นั่นน่ะ
ไอเนี้ยจากดอก
อ๋อนี่จะมาจากดอกเนี่ย
อันนี้จ่ายเขาแล้วใช่ปะ
อ๋อ
โอเค เปล่าเฮียมันเพิ่งจั่วได้
ปล่อยธนู อาโดทามิโทเค็น
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรนี่ มันก็เหมือนกันแหละงั้นน่ะไม่ต่างกัน
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้มันพอดีเป๊ะเลยดีนะขึ้นผัดโซ่พอดีไม่งั้นก็ซวยไป
ใช่จั่วพอดีเลย
20
อืม
ไฟธนูนี่บวกอะไรไหม
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกแค่สเปรย์โทเค็นเฉย
ลงมาสเปซโทเค็นแค่เนี้ย
ๆถูกต้อง
ดีเหรอ
ก็ดีถือว่าได้โทเค็นมาฟรีๆแต่มัน
ได้แห่
counter blast หนึ่ง
อืม
แล้วออฟฟิศมัน <laughs> เดี๋ยว counter blast อยู่แล้วช่วงเนี้ยเพราะไม่ได้ใช้ร่างแรกแล้ว
พลังแรงแม่งแจกทั้งสอง
แต่มันไม่มีพลังเนี่ยแหละเดือดร้อน
ตีข้าง
ใช่ตีทาวิต
20,000ไป
23
กดโล่เหรอ
เออ <laughs> กูสั่งอ่ะกูพูดได้ปากอ่ะ
ตีแวน
แล้วต่อยโลแตกเลยเดี๋ยว
ตีแวนสกิลผีเสื้อกิน
แตะ
หงายออฟฟิศ
ได้เลย
มี โทเค็นตัวเดียวนี่มา
มึงต้องคีเออมึงต้องคีโอเวอร์กูถึงจะตาย
ได้นะ ฮิว
ฮิวได้
พลังข้าง
ได้ดิ
โอเวอร์
เอ้ยไม่ตาย
ไปหลังข้าง
ก็2 damage
จวนหนึ่ง
คีพลังคีพลัง
พีจี
PG ไม่รู้แล้วมึงพลัง400 ล้านได้มั้ง <laughs> เฮ้ยดิ200 ล้านพอแล้ว
จวนหนึ่ง
เทิร์นจั่วเพอร์เซ็นต์จั่วหน้าเลย ขอบ้านหนึ่งสเปซ
กูใส่แบบกินดีกว่าที่แท้ไม่ออกกูเลย
เป็นไม่แต่อีกใบ
เฮ้ยสาม
โอเคมันไม่ขึ้นมือเลย
มือกี่ใบ บ้านหนึ่ง
ลูกรักจ๋า
เอารูหน้าไหมไม่ใช่มูลไหมทิ้งมูลมีไหม
ก็มี
ยิงหน้า ปัดขี้หนึ่ง
ไม่ทำไมข้างหลังเอาสเปรย์
มันลงมาก่อนหน้านี้แล้ว
หมายถึงติดไอ้นี่นะ
อ๋อ
ของบ้าไง
ชาร์จหนึ่งชุบเกียร์ศูนย์
อ๋อ มันไม่ทันละ
ก็ทำ มันต้องทำไหมเหรอ
เอาเหรอมันบังคับเหรอ
เอา มันบังคับดิ
ชาร์จหน่อย
ถ้ากดอ่ะ
มันไม่ทันมันต้องชาร์จอยู่แล้วนายแค่ค่าใหม่แค่นั้นเอง
ข้ามเฟสไปไหน
58 2ขีดพีจีมา
<laughs> กูรู้เลย
พลังข้างนี้ฮิวเลย
เก็บสุสานเท้าก่อน
50,000
<laughs> เก็บ
55 คีย์เดียว
เนี่ยคิดเดียว
ใช่
ข้ามมากี่
ซ้ายขวาคีย์เดียวหมดเลย
ไปก่อน คีพลัง
คีย์เดียว
อะไร
ประกาศปะอาจจะเป็น40 44
เข้าเลยกันเรียกนิดเดียว
ทำไม พลังมันต่ำแหนมจังวะ
ไอเชี่ยไม่มีทิกมูลต่อตูด
เอาเถอะนะ
ไลท์ออฟฟิศแมท
จั่วหนึ่งโฆษณา
กูแบนทิ้งเลย
อาสกิล
อ่านไม่ออก
ไป
อ่านทิ้งอ่านไม่ออกแบนทิ้งเลย
ไปสอง
ทิ้งหน้ากากแล้วก็ไลท์ออฟแมท
เห็นไหม เหนื่อย
ถอดโซนหนึ่งจั่ว
โลกพระจันทร์ท่าพระจันทร์
อ๋ อเหนื่อยจริง เหนื่อยจริง
ไอ้เหี้ยสามเวฟเองเหรอวะเนี่ย
อ้าวเหนื่อยจริงนี่พัฒนาไรเอาลงไปตีด้วยป่ะล่ะ
เอาแค่นี้ก็ได้วะ ทิ้งมือหนึ่ง
อ๋อกูรู้แล้วว่าพระจันทร์แดงใช้ยังไงใช้เวลาอย่างนี้นี่เอง
แป๊บนึงนะ พีจี
คันเซนกาโด
คีพลังข้าง
เกตโตคลิปคอทริกา
ตีแวน
ฮิวพลัง เท่าไหร่ 35ปะ45
ตีแวน 45
38 38 39 40 43
กดโล่ยัง
ยังไม่ได้กดโหลด
ยังไม่ได้กดโลหรอวะหรือว่า
กดโล่ยัง คิดดีๆ
กดโลไปก่อนกดโล กดโลกดโล38 48
เพอร์ซนาไลโด
มือกี่ใบ
โอ้
รู้ว่าเมื่อกี้มันลืมของมันโล่
ตอนแรกกะจะเอานี้ออกแล้วจะเป็นอะไรแล้วช่างมัน
เนี่ยรู้เลยว่ามันลืมโล่ไป
ขอ
ปกติคนที่เล่นเด็กอื่นมาแล้วมันเล่นมาเล่นบาสเนี่ยมันจะไม่ชิน ไม่ชินกับการมีการหมื่น
เขา
นี่ก้าหมื่นฟรี
48 2ขีด
48 2ที่
คนนี้40คนนี้35
คันเซนกาโด
ขีด
เกียโตคิดคอทริกา
อ้าวเฮียมีขี้ตอแยด้วย
ข้างนี้หมดดอ
โอ้โห
ข้างนี้จบ
โมเฮียเฮีย
52ขีดเอ้ย42,000ขีด
40,000กี่กะ
35 45
คิดเดียว ไป โอ้เหี้ย
ผ่าน
สองขี้ได้ไหมล่ะ อ้าว
แมทนี่แมทคิด
อ้าวเลยกินลงไปแล้วทำไงดี
เล็กคิด
โฆษณาอะไร
โอ้โหเฮียขี้โม ยังอุตส่าห์จะมีอีกเนาะ
จั่วคงเหมือนอมควยเลยเฮีย
อ่ะมาอีกดวงมาเร็ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอไม่มีแล้วว่าแย่จัง
แต่มันสเปรย์ได้
ได้แค่5 ใบเอง
มันสเปรย์ได้สอง
ก็สเปรย์ได้สองตัว
ทางนั้นเป็นมันจะเป็นได้
ไม่กี่ใบ
เจ็ดใบ
3เลยไง ถ้ามี6ใบอ่ะ
มันมีทางที่สามารถสเปรย์ได้สี่ใบ
8ใบอ่ะเราต้องมีครบอ่ะ
ยาก
มึงยังไม่ตายเหรอใบนั้นอ่ะ
ได้เลย แปดใบอ่ะ
แค่6ใบนี่กูว่าเยอะแล้วนะ
ตี บาสหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
มิดเลยเฮียโอเวอร์มึงออกแล้ว
สเปรย์สอง
เช็คหนึ่ง คีพลังข้างนี้
อะไร
ไอ้เหี้ยมาช้าไปพี่ควาย ตี
45
4 5 2 ที
28 38ให้หมื่น38
ตีไป
ไม่กี่ใบ
7 3 5 4ไป
หิว
อื้อหือ
ยังอุตส่าห์จะยิวอีกเนาะ
เป็นจุด
แม่เดินไป
เพอหน้าหนึ่ง
เดี๋ยว รับแม่
บ้านหนึ่ง
แม่อยู่แล้วอยู่แล้ว
จั่ว
ชัดหนึ่ง
ตัวได้ไม่มีเลยเฮียสองตา
ชาร์จหนึ่ง ชุบ เทคแรงไปกูมาแล้ว ซ้ายใส่เฮียคอปัดเลย
ถ้ากูไม่ตายนะ
ก็ลุ้นหิวเอา เผาหน้าให้หน่อย
เอาหน้า
ปัดหนึ่งขี58 2ขี
คันเซนการ์ด
ไม่มี 55,000คนนี้ก็55,000เท่ากัน ลุ้นฮิวเอา2ใบไป หรือว่ามี PG ก็การมาแล้วก็ลุ้นฮิวใบหนึ่ง
ไปเลย ไป
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยคำสาปไว้ได้สั่งเธอได้ไอ้เหี้ยตัวได้กูหาย